เอาเต้นกันหน่อยแล้ว
เจอสิ่งที่ฉันกลัว
ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ
แล้วพอกันนะครับ
รักทุกคนนะคะ
อ่า
ถ้าวันนี้ติดใจนะ อยากจะดูอีก เรายังมีอีกวันไหนคะ
กี่โมงครับ
วันไหนครับวัน
เอาวันนี้ก็มีด้วยค่ะต่อไป
เอาวันนี้ก็มีใช่ไหม
มารอดูกันมาดูใครกันคะเนี่ย
<laughs>
ใครมาดูสองเซตบ้างเนี่ยใครมาดูสองเซตบ้าง ตรงนู้น อ่ะเรามีคอนหน้าอีกนะวันที่ 28 มกรานะคะ
อ่า
คอนอะไรคอนมินิคอนไง ที่ไหน อ่ะเดี๋ยวขอตัวช่วยแป๊บนึง ที่นี่ที่นี่ ที่นี่วันที่กี่โมงกี่โมง
ถ้าจะสดขนาดนี้
ไม่คิดจะทำมาหากินกันเลยใช่ไหม
ถ้าจะรู้ข้อมูลอยู่คนเดียวขนาดนี้
ค่ะก็วันที่ 28 นะคะที่ Karafun ที่นี่เลย
วันที่ 28 เนาะมกราคม ครับผม
ถ้าอยากจะพ่อกับพวกเรานะคะ
อยากกับพ่อ
อะไรนะ
พ่อกันพ่อกัน
พอกันมันคือภาษาอะไรอ่ะ
พี่ไทย
<laughs>
อ่ะเอาเหอะก็
ครับ
พบกันได้ในครั้งหน้านะคะ
ครับผมวันที่ 28 มกราคมนี้นะครับ เจอกันที่นี่นะ
ได้ แล้วสำหรับวันนี้นะพวกเราทั้งหมดก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะครับสำหรับทุกท่านครับขอเชิญด้านนอกเลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะเคลียร์พื้นที่อีกหนึ่งเซตนะครับ ขอเชิญด้านนอกด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับ ขอบพระคุณครับเดี๋ยวเจอกันด้านนอกนะครับเจอกันด้านนอกขอบคุณครับ